สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมครับไลออนขอนแก่นนะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูรถกระบะสี่ประตู คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ได้เป็นเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo ครับ ในรุ่น Toyota hilux vigo ตัว สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว G ครับ เกียร์แมนนวลนะครับผม นี่รถสีดำนะครับ อ่าพี่ถ่ายรอบคันเลยครับ ถ่ายรอบคันเลยครับพี่ ตัวนี้ Vigo เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี จะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นหน้า smart นะครับ ตัวนี้จะเป็น Prerunner นะครับ ก็จะได้เป็นตัวสูงนะครับ กระบะสี่ประตูสีดำนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รุ่นตัว G นะครับ นี่ คันนี้ก็สภาพได้สวยเดิมบางนะครับ รถได้สีเดิมนะครับ บอกเลยว่ารถไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำนะครับ คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งน้อยหน่อยนะครับ จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ได้ไมล์วิ่งน้อยนะครับ แม็กก็เป็นแม็กเดิมนะครับ นี่รถสีดำทั้งคันเลยนะครับ รถได้เดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสภาพหนึ่งในร้อยแล้วก็ภายในเนี่ยสวยงามมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรอบคันนี่ครับสำหรับเจ้าคันนี้กันก่อนนี่ครับ นี่สติ๊กเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มนะครับ แม็กเดิมโรงงานบันไดข้างครบ ที่สำคัญกันชนหน้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยทำมาเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของรุ่นวีโก้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ มีจมูกให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ระบบไฟตัวนี้เป็นไฟหลอดไส้ อ่า เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แสงสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสะท้อนนะครับ เป็นโคมสะท้อน อ่า ไฟตัดหมอกนะครับ ฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ ในรุ่นตัวท็อปนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า ในเรื่องของการผ่อนครับ คันนี้ครับ วีโก้คันนี้ขอขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ วีโก้นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo เกียร์ธรรมดา สี่ประตูตัวสูงครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในเรื่องของการผ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ออกรถกับผมศูนย์บาท เรื่องค่าประกัน ค่าจัด ค่าดำเนินการนะครับ ทางผมเป็นคนออกให้นะครับ ลูกค้ารอรับรถแค่อย่างเดียวนะครับ สุดไหมครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับผม คุณลูกค้าครับ นี่ครับ โอ้โห ภายในผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายไปเลยนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปเปิดกระจกก่อน พอดีว่าฟิล์มเนี่ยมันติดทึบพี่ไปถ่ายกระจก ถ่ายเหมือนที่เราถ่ายเลยครับพี่ ตามแผงประตูเอ่ย ตามภายในคอนโซลหน้ารถนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่กระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานแล้วก็ได้อัตโนมัติฝั่งคนขับนะครับในเรื่องของคอนโซลหน้ามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับ นี่ให้ดูกันหน่อยนี่ครับอ่าแอร์นะครับตัวนี้ปรับเป็นแบบ manual เทปวิทยุมีมาให้ครบนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยคือแกทำแผ่นรองมาให้แล้วก็อ่าตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้มีรอยขาดหรือรอยชำรุดใดๆนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยสวยงามเหมือนกิ๊บเหมือนของใหม่เลยไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลนะครับเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับผม นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานของตัวรถเนี่ยนะครับแล้วก็ book service การเข้าประกันศูนย์เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่นี่ครับทุกอย่างก็ติดรถอย่างนี้เลยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมนะครับ add ไลน์ผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เพราะว่าเล่มเนี่ยอยู่กับทีมงานพอดีว่าเอา เอกสารอยู่ในเมืองนะครับลืมเอาไว้ที่บ้านก็เลยว่า add ไลน์ผมมาเดี๋ยวส่งรูปภาพหน้าเล่มรถอะไรให้นะครับเบาะพี่ถ่ายเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้าผสมอ่ากำมะหยี่นะครับจริงๆเบาะกำมะหยี่เนี่ยมันสกปรกง่ายนะแต่ในเรื่องของการใช้งานนะครับลูกค้าเนี่ยแกถนอมมากเลยนะครับ รถคันนี้ก็เล่มพร้อมโอนนะเจ้าของมือเดียวนะครับนี่พี่ถ่ายตรงตามตัวอ่าปีกข้างนะครับของตัวรถนะครับ อ่าตัวเบาะเนี่ยผมว่าสภาพเนี่ย ผมให้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับดูสภาพโดยรวมอย่าเชื่อคำพูดอย่างเดียวให้ดูสภาพกับคำพูดของผมมันเข้ากับตัวรถไหมที่ผมพูดมานะครับดูรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับทุกอย่างใน body เดิมนะครับพวงมาลัยได้แอร์แบ็กนะครับ นี่ กุญแจเป็นแบบนี้ครับแต่ผมไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีสองชุดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นดอกรีโมทแบบนี้นะครับผมให้กล้องโฟกัสดูเลยครับพี่ นี่ครับ เป็นแบบดอกแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแคลิบอยนะครับเป็นกุญแจแคลิบอยก็ติดกับรถเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเปิดประตูแถบฝั่งนั้นกันครับพี่ตอนที่สองเป็นยังไงบ้าง เปิดเลยครับเปิดประตูเลย นี่ครับแผงประตูตรงนี้นะครับสวยงามนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ อ่าถ่ายเข้ามาด้านในเลยนะครับ เบาะสวยมากนะครับเบาะสวยจริงๆนะครับ อย่าหาว่าอวยหรือว่าอะไรนะครับผมให้ดูสภาพนะครับเปรียบเทียบกับคำพูดผมครับ นะครับต้องย้ำเบาะเลยว่าเบาะมีเสน่ห์และภายในเนี่ยสวยมากนะครับถ่ายตรงตรงด้านหลังดิพี่นี่ครับ นี่ให้ลูกค้าดูแถบหลังด้วยแถบหลังสวยตึงแล้วก็มีในส่วนตัวกระเป๋าที่ใส่ของเขาเรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้แล้วกันนะครับใส่ของได้ลึกนะครับอ่าแผ่นรองนะครับกันเปื้อนนะครับก็ครบนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ ตรงนี้มันเปิดได้แล้วก็สามารถล็อกกันได้นะ อึ๊บ นี่นี่มันมีเกลียวล็อกตรงนี้ให้นะครับเป็นตะขอ อ่าในเรื่องของตรงนี้พี่ถ่ายหน่อยครับอ่าแม่แรงนะครับอุปกรณ์ในการเอายางอะไรออกมาอยู่ให้ครบเลยนะครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับในเรื่องอุปกรณ์ครบเซตนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเฮ้ยเป็น อันนี้เป็นที่อ่าสีนะ เป็นสีเวลาแบบว่าสะเก็ดหินโดน แล้วอ่าเขาจะให้เอานี้เอาไปทาแต้มนะครับ จะให้เอาไปแต้มนะนะครับ เป็นสีแต้มเพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะครับ อันนี้ก็ของเดิมติดรถติดไว้ให้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีที่ชั้นวางแก้วน้ำให้ด้วยพี่ถ่ายให้ดูหน่อยครับ นี่ ตรงนี้เนี่ยชั้นวางแก้วน้ำมีมาให้สองจุดนะนะครับ แบบนี้เลยนะครับพับเก็บได้ตรงนี้ก็สวยไม่เปื้อนฝุ่นไม่เปื้อนอะไรเลยนะครับ รักษาการใช้งานได้ดีจริงเอามาดูแคปหลังพี่มานะครับ มาดูด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายเนี่ยแคลิบอยเนี่ยเปิดได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต ดันตรงนี้ลงมากุญแจก็มีให้ล็อกเสียบตรงนี้เอานะครับ ดึงมาอย่างนี้หาเรานี่ครับ แล้วก็ดันขึ้นโช้คใช้งานได้ปกติในส่วนของตัวแคลิบอยเปิดท้ายเปิดแบบปกติเลย ท้ายไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ท้ายสวยมากนะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูแบบนี้การบรรทุกของการใช้งานเนี่ยน้อยนะครับ นี่ครับดูจากการบรรทุกนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย นะครับ สภาพผมให้เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ นี่ครับ เพดานบนนะครับอาอาจจะมีการใช้งานมาหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมให้ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ยังดีอยู่ ในเรื่องของความเดิมนะพี่มาถ่ายตรงหัวน็อตแล้วก็ถ่ายตรงพวกเสาคานให้ลูกค้าดูหน่อยครับ อันดับแรกผมให้ดูคือเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คต้องเห็น นี่ครับเสาเดิมวงกลมนะครับ เป็นวงกลมถ้ารถยนต์ชนมา เข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับ สมมุตินะครับ เข้ามาตรงนี้ วงกลมน่ะมันจะเละนะครับนะครับ วงกลมจะเละนะครับ แต่นี่คือยังเป็นวงกลมอยู่แสดงว่ารถเนี่ยไม่มีการชนมานะครับ ให้ดูกันแบบนี้นะครับ เห็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยตัว L เนี่ยฝั่งซ้ายจะอยู่ครบ หัวน็อตด้านในไม่มีขยับ เส้นสายไล่มาเลยครับพี่ออกหาแล้วก็ถ่ายให้เขาดูเลยอ่านี่ครับ เส้นสายพวกนี้เห็นชัดเดิมหมดตัว R ฝั่งขวายังเห็นเลยครับ นี่ครับวีโก้นี่ครับตัว smart หรือว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมีนี่ครับตั้งแต่ปีศูนย์สี่เนี่ยผลิตนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเห็นนะครับพวกนี้เสาฝั่งขวากับฝั่งซ้ายจะเหมือนกันดูแค่นี้ครับในเรื่องของความเดิมตัวรถนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในเรื่อง ตรงนี้กันนะครับคุณลูกค้าครับมาดูแผงประตูฝั่งทางนี้กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้แผงประตูสวยนะครับ ไม่มีรอยใดๆนะครับนี่ครับแถบถ่ายมาด้านในเลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ นี่ครับให้ลูกค้าดูประมาณนี้ครับ อ่ามาดูแผงประตูกันครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับตรงนี้นะครับแผงประตูสวยนะ นะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยการใช้งานจะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยในเรื่องนี่ตรงนี้นะครับอันนี้สามารถถอดไปแล้วก็ไปพ่นสีได้นะครับนี่ครับสามารถถอดไปพ่นสีได้นะครับถ่ายเลยครับพี่กระจกไฟฟ้าเนี่ยคือได้ทั้งสีบานแน่ นะครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วก็ถ่ายตรงคอนโซลนี้หน่อยฟังก์ชันตรงนี้พี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเวลาพับเก็บเราพับเก็บเป็นแบบไฟฟ้าไฟเนี่ยสามารถปรับได้ครับไฟของตัวเรือนไมล์นะครับ นี่ครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันครับ ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตติดไมค์นะครับ นี่ครับ อ่ามาดูในส่วนของ ความเดิมนะครับ ตามแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวากันก่อนอ่ะพี่มาถ่ายตรงนี้ครับพี่ นี่ครับ เลยเนี่ยมีเศษสกปรกนิดนึงนะครับ อ่าหัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับ นี่คือหัวน็อตเดิมครับ ไม่มีการขยับครับ อาจจะเปื้อนคราบนะครับการการใช้งานมาหน่อยนะครับ แต่นะครับ น็อตต้องไม่ขยับ ถ้าน็อตขยับมาสังเกตว่าขยับมาเพราะอะไร พี่ออกห่างครับพี่ น็อตขยับมาสังเกตที่หนึ่งก็คือ เรามาดูตามขอบกันครับถ้าน็อตขยับมานะครับ มาดูตามขอบว่าโครงสร้างพวกนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมไหม สติกเกอร์มีอยู่หรือเปล่านี่ครับ ถ้ารถโดนชนมา ไอตัววงกลมมันก็จะเละนะครับ ไอตัวอักษรมันก็ไม่ใช่ตัวอักษรนะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือแบบเละๆนะครับ มันจะไม่ได้อ่านออกแบบว่าโตโยต้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ พวกนี้ยังเป็นวงกลมเดิมโรงงาน เส้นสายมันลากเดิมโรงงานครับ ไล่ดูอย่างนี้ครับ นี่ครับ รถเพิ่งเข้ามาฝุ่นนิดนึง ยังไม่ทำความสะอาด แต่ว่าเดี๋ยวตอนรับรถเนี่ยทำความสะอาดให้ได้ไม่ยากครับ นี่ครับ นี่ครับ พวกนี้หัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยครับน็อตยึดแก้มไม่มีขยับ น็อตยึดแก้มเดิมนะครับ อาจจะมีการถลอกของตัวสีเพื่อ อ่า น่าจะผ่านอายุการใช้งานมาแหละนะครับ นี่ครับ มันอาจจะมีสีถลอกนะครับ นี่ครับ เป็นบางจุดนี่ครับ เห็นไหมครับ สีถลอกพวกนี้นะครับ ตามอายุแต่สภาพเนี่ยไม่มีผุแน่นะครับ หมายเลขเห็นได้ชัดนะครับ ถ่ายยาวเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ ตัว L นะครับ ฝั่งซ้ายยังอยู่ครบนะครับ ถ่าย R ให้ดูนะครับ ถ่ายให้ลูกค้าดู R ไปมึงครับ หนังสือตัว R พี่เห็นไหมพี่ R นั่นแหละ นั่นแหละ ตัว R ให้กล้องโฟกัสครับ โอเค ลูกค้าเห็นทั้ง R ทั้ง L แล้วนะครับ เห็นทั้งแก้มหมดแล้ว ตอนนี้มาหาตรงนี้ครับ สติกเกอร์มอกจะอยู่ข้างๆกับเพจครับ เพจนะครับทำเพจต้องไม่ยับนะนะครับ เพจต้องไม่ยับ เพจต้องตรงแบบนี้ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง สามพัน รถปี สองพันสิบเอ็ด รถผลิตเดือนไหนปีไหน มีบอกหมดเลย นะครับ หลักการดูเป็นประมาณนี้สำหรับแก้มฝั่งซ้ายขวาและก็เรื่องของตัวคานหน้า ตอนนี้ผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันว่า มันมีรอยเยิ้มหรือเปล่านะครับ มีน้ำมันซึมไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังติด สตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองฟังเสียงดูว่ามีควันมีไออะไรออกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องแถบโซนนี้กันครับ อ่ะพี่ถ่ายให้ดูตรงนี้เลยครับ ให้ดูด้านในครับพี่ อย่าไปถ่ายตรงนี้ อันนี้ไม่สำคัญแล้ว สำคัญที่ด้านล่าง ลูกค้าจะดูล่างก้มลงกล้อง เอากล้องกล้องลงพี่ เอากล้องต่ำลงนี่ไหม ไอ้อีกทีนึง ตรงนี้ ทางนี้ ทำอย่างนี้ อ่า ทำอย่างนี้ แล้วก็ให้ลูกค้าดูด้านล่าง ดันดันมือลงมาพี่ อ่า อย่างนั้นแหละครับ ให้กล้องดูอย่างนี้ โอเค ถ่ายถ่ายเลยครับ ถ่ายทั้งหมดทั้งหมดเลย ให้ลูกค้าดูทั้งหมด นะครับ นี่ครับ ให้ดูกันแบบนี้ครับนะครับอันไหนลืมถ่ายก็จะอธิบายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าต้องเห็น คืออยากเห็นให้ครบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อให้ ลูกค้ามั่นใจเลยว่ารถเครื่องดีเครื่องไม่มีเยิ้มให้ดูกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูกันพี่ อ่าโอเคครับอ่าคือเมื่อกี้เกิดสถานการณ์ผิดพลาดนะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอถ่ายเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายนะครับ เพราะว่า iPhone เครื่องร้อนครับ ไม่ได้เพราะเหตุใดนะครับ เขียนว่าอุณหภูมิของคุณนะครับ ต้องปรับให้เย็นลงก่อนถึงจะสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้ ก็คือเปลี่ยนเครื่องถ่ายนะครับ ก็คือ เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องเหมือนเดิมนะนี่ครับคลิปจะไม่ได้ถ่ายใหม่หรอกนะครับ ผมขี้เกียจนะครับ พอดีว่ามันพูดมันยาวแล้วนะครับ มันใกล้จะจบแล้วก็เลยมาถ่ายตรงนี้เลย ห้องเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้มนี่ครับ เครื่องแห้งเลยคันนี้นี่ครับไมล์วิ่งแสนต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามหม้อน้ำอันนี้เขาเรียกว่าหม้อน้ำพี่อ่าถ่ายเลยครับให้ตากล้องดู อันนี้เป็นหม้อน้ำก็ยังใหม่นะครับ อยู่ครบนะครับ อ่ารุ่นนี้ เอ บี เอส มีมาให้นะครับ นี่ ดูประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะพี่ถือนี่ด้วย ลองสตาร์ทนี่ครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ถ่ายถ่ายรอบเลยถ่ายรอบเลย เครื่องไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ถ้ามีน้ำไอขึ้นมาเนี่ยมันจะกระเด็นตามขอบนะ ขอบมันจะมีน้ำมันเครื่อง ห้ามมีเด็ดขาดเลยนะครับ ในรุ่นวีโก้ห้ามมีเลย ตั้งแต่ปี ศูนย์สี่ ถึงปี สองพันสิบห้า ตัวสุดท้ายเนี่ย ห้ามมีน้ำมันเครื่องกระเด็น นะครับ เป็นประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับ อ่า สรุปกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวนี้ก็รถเนี่ยสภาพเนี่ยสีสันสวยงามเลยนะครับ รถนะครับได้สีเดิมนะครับ อาจจะมีเก็บมาเป็นบางชิ้นนะครับ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือรถได้สีเดิมแน่นอนนะครับ รับประกันว่าไม่มีชนนะครับ สิ่งที่ผมพาดูต่อไปนี้ไอ้เมื่อกี้เนี่ย อ่าเป็นหลักการดูรถมือสอง ไม่ว่าท่านจะซื้อรถเต็นท์อื่นหรือเต็นท์ไหนเนี่ย หลักการดูเป็นประมาณนี้ หนึ่งคือดูเม็ดอาร์ค สองคือดูหัวน็อต นะครับ ดูตามหมายเลขนะครับ ลองเปรียบเทียบดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันเนี่ย เท่านี้ก็รถเนี่ยมือสองก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวแล้วครับ นี่ครับ ก็คือ สรุปกันนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานะครับผมคันนี้งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับงวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดออกแล้วก็ผมศูนย์บาทครับฟรีค่าจัดค่าโอนประกันป หนึ่งส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับลูกค้านะครับได้สิทธิ์นี้ไปแน่นอนนะครับผมโอเคครับเป็นประมาณนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวรอฝากกดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคันถัดไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ